ฟิโอน่ากับน้องซาร่าก็ปิดเทอม1 อาทิตย์
Was Süßes. Ich Fiona nicht.
อ๋อเหรอ ซื้อไปให้ลูก <laughs> กับตัวเองด้วย 799 นะนิดว่าราคาไม่แพงนะคะของแพมเพิร์สด้วยก็เลยจัดไปแล้วก็อาหารแมวก็ลดราคานะนิดได้ไปหลายกล่องเลยนะคะนิด แยกใบเสร็จนะมีทั้งหมด5ถุงดำแล้วก็ถุงเหลือง1ถุงนะคะ ก็มีรองเท้าไม่กี่คู่นะในนั้นแล้วก็ในถุงกระดาษคือนิดรู้สึกเสียดายห้องเช่าที่นี่มากๆเลยนะเพราะว่าอย่างห้องนั่งเล่นนะคะก็กว้าง ห้องน้ำก็ถือว่าใหญ่นิดเช่าที่นุนแบกอะยังอยู่ที่800กว่าเลยนะแล้วก็คือมันเป็นบ้านนะแต่ว่ามันหลังเล็กมีสวนใหญ่ก็จริงแต่ว่าที่เนี่ยนี่ถือว่าโอเคนะคะเดินไปแบบหน้าปากซอยมีร้านเครื่องดื่มสวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะ กำลังจะไปบ้านแม่นะคะโนแมนดูเอ้าน้ำมันหมดก็เลยแวะมาเติมก่อนเพราะที่นี่ราคาไม่แพงนะอยู่แถวบ้านนิดพอดีนะคะทางผ่านไปบ้านแม่แล้วเอาของไปให้แม่เสร็จถ้าสังเกตเห็นนะข้างหลังคือของเยอะมากเลยนะคะเป็นของเก่าแม่สามีนิดเขาย้ายบ้านนะแล้วพวกเสื้อผ้ารองเท้าอะไรเงี้ยที่เขาใส่ไม่ได้นะคะนิดบอกว่าแม่เอาไปเมืองไทยได้นะมีญาติเยอะอะไรเงี้ยที่ต้องการเนาะคนแบบ คือเสื้อผ้ามันแพงนะที่เมืองไทยอย่างเงี้ยก็ประหยัดไปได้เยอะนะคะ แล้ว นี่แหละนะก็เลยตั้งใจเอาไปให้บ้านแม่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องมาซื้อของที่ Kaufland ด้วยนะเพราะว่า Kaufland อยู่ข้างหน้าเราพอดีนะคะ แล้วก็คือวันนี้ไปหลายที่เหมือนกันนะเดี๋ยวถ้ายังไง
Servus, die Nummer 7.
ทัวร์กับพวกเรานะคะ <laughs> เบลอเลยนะนิด นี่เป็นของทั้งหมดที่นิดได้ในร้าน Kaufland เดี๋ยวจะเดินดูอีกนะมีครัวซองนะคะสลัดสเต็กเนื้อ ผักผลไม้นะสตรอเบอรี่แอปเปิลนะคะ พริกหยวกโนแมนชอบ Leberkäse แล้วก็แยมลดราคานะก็ได้มาหลายเลยนะคะ Waldfrücht 2ขวดนะแล้วก็แยมบลูเบอรี่2ขวดนะแล้วก็เจลลี่นะคะสำหรับ แยมใส่ขนมคุกกี้คริสต์มาสนะได้มา1นะคะนี่เลย โอเคน้ำส้มมะเขือเทศพริกไทยนะซื้อไปตุนที่บ้านเดี๋ยวเราไปดูของต่อนะคะ วันนี้มีปลาลดราคา เดี๋ยวจัดไป1กล่อง อันนี้ ขาดนะ นี่โอเค แล้วก็พิซซ่าลดราคา ขนมปังแช่แข็ง ต่อไปนี้มาดูไข่ อันนี้นะที่นี้ซื้อประจำอันนี้เป็นไข่ต้มนะคะจะเห็นว่ามีหลากสี มีทั้งแพ็คเล็กแพ็คใหญ่นะหลายขนาด แล้วก็หลายราคาด้วยนะคะ ไข่ไก่นี้ได้มา2แพ็คแล้วก็พิซซ่า4กล่องก็มาการิต้า2กล่องนะคะแล้วก็เพปเปอโรนีพริกนะ2นะคะ ได้อะไรอีกมีแซลมอนนะลมควันกิโรสลัดของโนเมน ปลานะคะสำหรับทานเป็นอาหารเช้าอาหารเย็น อันนี้เป็นผงทำสลัดนะลดราคาก็ได้มา1แพ็คแล้วก็ Brotaufstrich อันนี้เป็นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีไข่เบคอน ก็เห็นกันอยู่บ่อยๆนะ วันนี้พามาดูคร่าวๆนะคะ ไปต่อ <laughs> โนแมนมาดูขนมสำหรับทานเล่นนะโนแมนเขาหยุดนะคะ ส่วนน้องฟิโอน่ากับน้องซาร่าก็ปิดเทอม1 อาทิตย์
Was Süßes. Ich nicht.
อ๋อเหรอ ซื้อไปให้ลูก <laughs> กับตัวเองด้วยนะนี่ได้ไปหลายห่อเหมือนกันนะคะ ซื้อไปเอาใจลูกๆเนาะไหนๆก็อยู่บ้านนะคะ ได้เลสคือของเลหมดเลยนะ อันนี้เป็นแบบซับเวย์นะคะ2ห่อเล รสกระเทียมนะ แล้วก็คล้ายๆบ้านเรานะคะ อันนี้รสพริก แล้วก็ของโนแมน โอเคค่ะ ไปต่อ ต่อไปก็มาดูที่ขัดฟันให้โนแมนนะ
Soll das alles sein?
แบบแปรงที่นี่จะมีน้อยหน่อยนะ ต้องไปที่ต่อเฮียอาโซคือราคามันสูงนะ แล้วก็มีน้อยนะคะ ปกติเราจะซื้อที่ร้านโรสมัน
So wie hier, Baumann.
ไปโรสมันไปโรสมัน
Was ist denn los mit den Leuten?
โอเค เดี๋ยวไปแวะร้านโรสมันเพราะโนมันชอบมากนะคะ แบบเนี้ย นี่เป็นของที่เราได้มาจากเคาฟลัน ข้างล่างเป็นผ้าเย็นเช็ดก้นเด็กนะคะ นิดเอาไว้ไปเช็ดมุมอาหารแมว มี 12 ห่อ อยู่ที่ราคา 799 นะ นิดว่าราคาไม่แพงนะคะ ของแพมเพิร์สด้วย ก็เลยจัดไปแล้วก็อาหารแมวก็ลดราคานะ นิดได้ไปหลายกล่องเลยนะคะ นิด แยกใบเสร็จนะ อันนี้นิดได้มาอีก3กล่องนะคะ ถุงใส่อาหารโนมันกำลังจัดรถอยู่นะ เพราะว่ามันเต็มนะคะ เราต้องอย่างที่เห็นเลยนะ ต้องของไปส่งบ้านแม่นะคะ แพ็คของเรียบร้อย รถเราคันใหญ่นะ ถือว่ายังใส่ได้อยู่นะคะ ตอนแรกนี้ยังคิดอยู่อุ๊ยเต็ม <laughs> ยัดเข้าจนได้อะ โนแมนขนลงมาแล้วก็วางไว้ตรงนี้ แล้วนี่ก็ขนเข้าบ้าน วันนี้แม่ไม่อยู่นะ แม่ไปทำงาน แต่ว่าเดี๋ยวเราก็กลับกันแล้วนะคะ แค่เอาของมาให้แม่ นี่เป็นทั้งหมดที่นิดกับปาช่วยกันยกเข้ามา มีทั้งหมด5ถุงดำแล้วก็ถุงเหลือง1ถุงนะคะ ก็มีรองเท้าไม่กี่คู่นะในนั้น แล้วก็ในถุงกระดาษนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นรองเท้าแล้วก็เสื้อผ้าอย่างที่เห็นเลยนะ ไม่มีของอย่างอื่นนะคะ แม่บอกว่าจะเอาไปเมืองไทยนะ เพราะแม่บินไปเมืองไทยทุกปีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ กิโลมันเหลือนะ ก็เอาเสื้อผ้าเอารองเท้าอะไรเงี้ยไปฝากนะ ส่วนแบบนี้แม่คงไม่เอาไปฝากนะคะ อาจจะต้อง บริจาคไปที่อื่นนะ ให้คนอื่นเขาไปนะคะ คือมันยังดีอยู่เลยนะ มันไม่ได้ขาดไม่ได้อะไรเลยนะคะ แต่ว่าแม่สามีนี้เขาโละเนาะ เพราะว่าเขาย้ายบ้านอย่างที่บอก อะไรที่ไม่จำเป็นอ่ะเขาก็ให้คนอื่นต่อไปเนาะ โอเค เดี๋ยวนี้ก็จะกลับบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวให้โนแมนคุยกับป๊าแป๊บหนึ่ง อย่างที่บอกแม่ไปทำงาน ตอนนี้ไม่รู้คุยอะไรกันข้างนอก บ้านแม่ก็รองเท้าเยอะนะ ตู้รองเท้า แล้วก็ประตูทางออก สวนหน้าบ้าน นู่น อย่างที่บอกวันนี้ไปซื้อของกันมานะ ของก็เต็มรถนะคะปลาให้หัวหอม เห็นไกลๆนะถุงหัวหอม ออกมาจากบ้านแม่ก็มืดแล้ว เดี๋ยวจะไปแวะบ้าน หรืออะพาร์ตเมนต์ของแม่สามีนิดนะคะ ไปเอาผ้าม่านนะ เพราะว่าแม่สามีบอกว่าให้ช่วยหน่อยนะคะ เอาผ้าม่านออกให้ แล้วก็ ต้องทำความสะอาดคืนบ้านเขา แต่ว่านิดจะพาไปเอาผ้าม่านเฉยๆนะ วันนี้ ถึงบ้านอะพาร์ตเมนต์แม่สามีนิดแล้วนะคะ คือเขาเอาไฟออกนะโนแมนก็เลย เอาดวงไฟมาจากบ้าน เอามาใส่ก่อน นี่เลยนะผ้าม่าน แล้วก็เหล็กนะคะ แม่สามีนิดเขาออกไม่ได้นะ โนแมนก็ออกไม่ได้นะคะ ตอนแรกต้องใช้เครื่องมือ วันนี้พกเครื่องมือมาด้วย เนี่ยแล้วก็ฝั่งนี้นะ แล้วก็ในห้องนอน ยังมีข้าวของเหลือนิดหน่อยนะ กระถางดอกไม้ ใช้ไฟมือถือส่องไปก่อน ได้ไหมอะ
Ich komme mir vor, als wenn wir selber hier Einwohnung einziehen, glaube ich. Oder?
<laughs> Ja.
Das tun wir doch immer, wenn wir neu wohnen.
Ja. Immer so, ha? โน้นบอกว่าการที่ฉันใส่หลอดไฟนะทำให้ฉันคิดถึง การที่เราย้ายบ้านอะไรเงี้ยนะ แต่ละครั้งที่เราย้ายบ้านก็จะแบบเนี้ยตลอดเลย
Oder?
เนี่ย <laughs> ถ้าร้องไห้ กระถางดอกไม้ นิดเอาไปหลายอันอยู่นะ เพราะว่านิดรู้สึกเสียดายนะคะ แม่สามีนี่บอกว่าจะทิ้ง นี่ก็โอเคขนไปที่บ้านนะ ส่วนที่เหลือนิดไม่เอานะคะ ก็นี่แหละ เขาก็ เอาไปไว้ข้างนอกนะ แล้วก็ขนไปทิ้ง
Schau, schau.
ห้องนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ พวกโซฟาขนไปหมดแล้วนะ ตอนนี้เหลือเล็กๆน้อยๆ เท่าที่เห็นนะคะ กระถางต้นไม้ อย่างพรมเนี่ยเห็นเจ้าของบ้านว่าเขาจะเอาออกนะ แล้วก็เปลี่ยนใหม่นะคะ คือนี่รู้สึกเสียดายห้องเช่าที่นี่มากๆเลยนะ เพราะว่าอย่างห้องนั่งเล่นนะคะ ก็กว้าง ห้องน้ำก็ถือว่าใหญ่นะคะ แต่ว่ามันไม่มีไฟแล้วอะ ก็เห็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ห้องนอนนะคะ นี่เลย ห้องนอนตัวนี้นะ ตู้เสื้อผ้านะคะ นิดจะเอาไปไว้ห้องใต้ดินที่บ้านเรานะ แต่ว่าเตียงไม่เอานะคะ เอาแต่ตู้ แล้วก็ผ้าม่านตรงนี้เหมือนกันนะ ต้องมาเอาออกนะคะ ถ้าเป็นนิดนิดไม่คิดจะย้ายนะ นิดว่าที่นี่โอเคเลยนะคะ สำหรับ2คนก็อยู่ได้ ตรงนี้เป็นห้องครัว ก็ถือว่ากว้างอยู่นะ หลังตู้เย็นก็มีที่อีกนะคะ ก็ถือว่าไม่เล็กนะที่นี่ ส่วนตรงนี้เป็นประตูทางเข้านะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นประตูทางเดินเข้ามานะ แบบว่ามีตู้รองเท้าอะไรเงี้ยนะ ตรงนั้นนะคะ ก่อนหน้านี้แม่สามีนี่เขามีตู้ แล้วก็ตรงนี้นะ เอาใส่ของได้นะคะ แล้วก็ ห้องนี้เป็นห้องนอนเด็กนะ ซึ่งก็กว้างเหมือนกันนะคะ ถ้าอยู่กันสองคนตายายนิดว่าโอเค แต่ว่าแม่สามีนิดเขาไม่โอเคนะ เขาอยากได้ วิลล่านะคะ เขาไปเช่าอยู่ที่วิลล่าเก่า แต่ว่าแบ่งเป็นห้องพักอะไรอย่างเงี้ย ดูรองเท้าคือนิดเองเป็นผู้หญิงแต่นิดยังไม่เคยมีรองเท้าเยอะขนาดนี้เลยนะ แม่สามีนิดมีรองเท้าเยอะมาก เนี่ย อย่างที่เห็นเลยนะคะ เยอะจริงๆ คือนิดถ้านิดนับของนิดเองนะ นิดว่า รองเท้านิดมีประมาณ10คู่อะ10 ถึง 15คู่อะแต่แม่สามีนิดดูแบบคือเยอะจริงๆนะ โอเค ความชอบใครความชอบมันเนาะ อันนี้ก็ <laughs> อย่างนิดอาจจะชอบอย่างอื่นมีอย่างอื่นนะคะ ส่วนแม่สามีนี่เขาก็ชอบรองเท้าชอบเสื้อผ้านะ ชอบช้อปปิ้ง โอ้ใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้ มีสวนหลังบ้านนะคะ แต่ว่ามันมืดแล้วอะไม่แน่ใจจะเห็นหรือเปล่า ถือว่าไม่เล็กนะ โอ้ปิด อยากให้เห็นนะ เนี่ยประมาณนี้นะนิดเปิดให้ดูนิดนึง คือสามารถปิ้งย่างได้นั่งข้างหลังบ้านได้ แล้วก็เดินแบบว่าสองก้าวถึงเลย ไม่ต้อง มีชั้นสองชั้นสามอ่ะ นี่คิดว่าพอแก่ตัวไปที่นี่ถือว่าโอเคนะคะ แต่ว่า นะ ที่นี่ค่าเช่าประมาณ800ยูโร แต่ว่าตอนนี้แม่สามีออกแล้วน่าจะ เพิ่มราคาขึ้นนะ แต่ว่าเสียดายเนาะที่นี่ถือว่าอยู่ในเมืองด้วยนะคะ ไม่ได้อยู่บ้านนอกอะอย่างบ้านนี้ยังถือว่าอยู่บ้านนอกนะ เราสู้ให้
Ja, jetzt musst du einpacken dann.
โอเค เดี๋ยวต้องไปไว้ในรถนะ อย่างที่นิดบอกว่าอะพาร์ตเมนต์ที่นี่ไม่แพงเลยนะคะ แล้วก็ อยู่ในเมืองแล้วก็กว้างมากนะ 700 ถือว่าโอเคเลยนะคะ เมื่อก่อนนิดเช่าที่นุนแบกอะยังอยู่ที่ 800 กว่าเลยนะ แล้วก็คือมันเป็นบ้านนะ แต่ว่ามันหลังเล็ก มีสวนใหญ่ก็จริง แต่ว่าที่เนี่ยนี่ถือว่าโอเคนะคะ เดินไปแบบหน้าปากซอยมีร้านเครื่องดื่ม มีร้านเบเกอรี่ มีร้าน สะดวกซื้อต่างๆ คือดีงามอะ แต่ไม่รู้แม่สามีนี่เขาคิดยังไงนะ เขาแบบอยากไปอยู่ที่ใหญ่กว่านี้นะคะ กว้างกว่านี้มีลิฟต์ในห้องอะคือในบ้านอะคือเข้ามาปุ๊บขึ้นลิฟต์แล้วก็ขึ้นบ้านตัวเองเลย เปิดลิฟต์กลางบ้านอะไรประมาณนั้นนะเขาอยากได้แบบนั้นนะคะ กับแฟนเขาเนาะเขาก็บอกว่า คือมันแพงกว่าที่เนี่ยเท่าตัวเลยนะ แต่ว่าเขาจ่ายได้นะคะ เขาบอกคือเขาก็หารกันเนาะกับแฟนใหม่เขานะคะ ไม่มีถุงนะ แต่ว่านิดมีอยู่ในรถนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูถุงมาใส่นะ เพราะว่าของมันเยอะนะคะ ลืมคิดอะตอนลงมาก็ลืมมาด้วย เนี่ยนี่จอดรถตรงเนี้ยใกล้ๆเลยนะ คือ <laughs> มีแต่ข้อดีอะส่วนตัวคิดว่ามีแต่ข้อดีแต่ว่า อยู่ที่นี่เขาแบบน่าจะเหงาหรือเปล่า คือ แม่สามีนิดไม่ได้ย้ายไปไหนไกลเลยนะ ย้ายไปจากที่นี่ไปอีกที่หนึ่งแค่นั้นเองนะคะ อยู่ในหมู่บ้านเดิมแต่ว่าเข้าไปในเมืองกลางเมืองกว่าเดิม ก็เหมือนกับว่าไม่ต้องใช้รถก็ได้นะเสียงดังนิดนึงนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็อาจจะต้องใช้รถบ้าง ถ้าแบบอยากเข้าไปในเมืองอะไรเงี้ยเนาะ แต่ก็ประมาณ 3-4 โลได้นะ หรือว่า 2-3 โล 2-3 กิโลเมตรอะไรเงี้ย คือมันไม่ไกลเลยนะคะ อยู่ในเมืองเดิม ที่เคยอยู่ มันจะเสร็จแล้ว อันที่2นะ แล้วก็อันที่3อีกเหลืออีก1อันนะคะ ในห้องนอนใหญ่ ตรงนู้นเลย กำลังวัดตู้ จะได้รู้ว่าเข้ากับห้องใต้ดินเราได้ไหม มีกระจกในตัวนะคะ ก็เอาไว้ใส่เสื้อผ้าได้เนาะ นี่จะเอาไว้ใส่เสื้อกันหนาวนะคะ ช่วงหน้าหนาวเราก็จะได้แบบว่า มีที่ในห้องนอนของเราอะ ส่วนตรงนี้เราก็เอาไว้นะคะ แต่ว่าเตียงเราไม่เอานะ ตัวเตียงนะคะ คือไม่ได้ใช้
220.
นี่เป็นหมู่บ้านที่แม่สามีนิดอยู่นะ อย่างที่บอกเลยว่าที่เนี่ยนิดมากินอาหารเช้าบ่อยๆนะ แล้วก็เนี่ยบ้านแม่สามีนิดอะเลี้ยวเข้าไปตรงเนี้ยนิดเดียวเอง แล้วก็ขับรถมาก็มีขึ้นทางด่วน คืออธิบายสภาพแวดล้อมนิดนึงอะเนาะ แล้วก็เนี่ยปั๊มน้ำมันข้างหลังยังมีร้านเบเกอรี่อีกร้านหนึ่งนะ แล้วก็ร้านขายของอีกอะไรเงี้ย ร้านขายอาหารสัตว์ อย่างเลยตรงนี้ไปนิดนึงอะก็เป็นที่ทำงานของน้องโนแมนนะ นี่ก็ยังคิดเสียดายทำไมเขาไม่มา เช่าอยู่ที่นี่อะไรเงี้ย แม่สามีนี่ก็บอกว่าเขาถามแล้วนะ แต่ว่าน้องโนแมนเขาไม่เอา ก็เลยแบบเราก็ไม่อยากยุ่งอะนะ แต่ส่วนตัวคิดว่าเป็นอะพาร์ตเมนต์ที่น่าเสียดายมากเลยอะคือถ้าน้องฟิวน่าเรียนหรือว่าทำงานอยู่ที่หมู่บ้านนี้นะนิดอาจจะเช่าอยู่ที่นี่เลยก็ได้นะ แต่ทีนี้ว่าน้องฟิวน่าก็ยังไม่มีเป้าหมาย ก็เลยต้องรอไปก่อน เนี่ยที่ทำงานของน้องโนแมนอยู่แถวๆนี้แหละ ตอนนี้มันตอนคืนนะนี่ก็เลยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่านี่แหละแถวตรงนี้นะ คืนนี้ไม่บอกแล้วกันนะคะ ว่าหมู่บ้านอะไรเนาะ แต่ว่า อยากจะให้ดูนิดนึงนะคะ บรรยากาศเนาะ <laughs> แต่ยามค่ำคืนก็ได้เนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็เสร็จธุระแล้วนะคะ ตอนที่นี้ไปซื้อของนี่ซื้อขนมปัง Leberkäse Semmel เนาะ ไปฝาก น้องฟิโอน่ากับน้องซาร่าแล้วก็เพื่อนน้องซาร่าด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อนน้องซาร่าจะนอนด้วยที่บ้านวันนี้เนาะถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โซเฟอร์